สวัสดีครับผม Singleplayer นะครับอยู่กับ game Grow a Garden อีกแล้วนะทุกคนวันตอนนี้นะฮะผมจะพามารีวิวนี่นะครับผมเมล็ดนี่ครับทุกคน Twisted Tangle นะทุกคนก่อนอื่นผมก็จะขออนุญาตใส่นี่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวละครที่สุดไหนจะตึงนี่ผมได้ตัวใหม่มาแล้วนะทุกคนนี่ผมพามาดูนะว่ามันเป็นตัวใหม่ที่มันใหญ่มากนะผมไปแลกกับคุณน้องมานี่ครับผมใหญ่กว่าตัวเก่าผมอีกนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน เปลี่ยนสวนก่อนนะครับอันนี้เป็นสวนพิเศษของผมเองที่ผมเก็บซ่อนไว้นะฮะนี่ครับผมตัวใหญ่มากนะทุกคนอันนี้คือตัวใหญ่แบบมาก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 เลยนะฮะ ตัวอันเก่าผมใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็พอๆกันนี่หว่า <laughs> อันนี้ผมก็โตขึ้นเหมือนกันนะดูดิฮะนี่ฮะผมมี2ตัวแล้ว2ตัวนี้คือเวอร์จัดนะคือพลังคือโหดจัดนะทุกคนในการช่วยในการทำให้แบบว่าได้ของคูณ2นะครับทุกคนนี่ถ้าเกิดใส่ครบ8ตัวแล้วตัวใหญ่ทั้งหมดนี่โอกาสได้ของคูณ2นี่น่าจะเกิน 100% นะทุกคน โอเค เพราะว่าตัวหนึ่งนี่มัน 15% นะ 17% ประมาณนี้นะฮะโอเคครบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะไอตัวนี้ 15% เห็นไหมครับเยอะมากเลยนะทุกคนโคตรเยอะเลยเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่า รับมาเด็กเลยด้วยกันนะฮะ ปึ๊บมานี่ รับเลยปึ๊บอ้าวโอเคสวยครับนี่ครับได้มา2อันนะฮะสำหรับเมล็ดหนามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะ เหมือนเดิมครับผมขอถอด monster นี้ออกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความโล่งนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรมาบังนะ จึ๊บปลูกไปเลยครับป้าบ1อันนะฮะโอเค อันนี้เป็นระดับ rare นะเมื่อกี้เห็นสีฟ้าอยู่นะครับ ระดับ rare ใช่ไหมโอเคโอ้โหแรงเหรอเนี่ยมันรู้สึกมันแบบ แย่จังเลยระดับแรงอ่ะ โอเคเราใช้น้ำรดนะเป็น watering can นะครับผม watering can รดไปปึ๊บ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 ตอนนี้ 2% เองอะ น้อยจังเลย ลองดูมาแล้วครับโอ้ยต้นสวยอยู่นะ ต้นเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเถาวัลย์นะครับ Twisted นะผม Tangle นะฮะ นี่มันเป็นเหมือนว่าต้นไม้กิ่งก้านสาขาเยอะนะอันนี้แสดงว่าน่าจะออกผลหลายอย่างนะครับ โอเคอันนี้คือโตเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าผลจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะ ไม่รู้ว่าผลจะหน้าตาแบบไหนผมคิดว่าน่าจะแบบว่าออกจากตรงใบไม้หรือไม่ก็ตรงกิ่งก้านสาขาของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่เป็นไงบ้านผมนะมี ตัวบอนโตซอรัสยืนเท่ๆเป็นทองคำอย่างนี้เลยนะอย่างเฟี้ยวเลยเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยผมต้องทำเพิ่มให้มันแบบว่าดูดีกว่านี้นะครับไม่งั้นดูโล่งเกินไปนะฮะ นี่แหละขี่รดน้ำปึ๊บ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 ดูซิจะมีต้นไหนออกมาบ้าง น่าจะออกหลายผลนะครับผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน นี่รดไปเรื่อยๆเลยปึ๊บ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 ทุกคนคิดว่าผมควรปรับบ้านตรงไหนอีกดีนะฮะถ้าใครคิดว่าควรปรับตรงไหนอีกบอกได้นะครับแต่ผมขอย้ายต้นไม้ก่อนแล้วกันนะฮะ ย้ายต้นนี้ก่อนจึ๊บ ย้ายตัวนี้เอามาไว้ตรงไหนดีตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเค อันนี้ด้วยนะ ย้ายไปด้านหลังให้หมดเลยต้นอะไรที่แบบอุ้ยสูงมากสูงมาก นี่เดี๋ยวต้นนี้ก็ย้ายไปเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเหมือนมันทะลึบออกมานิดนึงย้ายเข้าไปใกล้ๆหน่อย ย้ายเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ ตรงนี้แล้วกันโอเคนี่ครับ นี่ดอกไม้บ้านเราอันนี้มันดูรกตาไปหน่อยนะ ย้ายเข้ามา โอเคนี่ครับ ดูโล่งๆขึ้นนะสวยงามครับทุกคนนี่ หมู่บ้านเราแต่ตอนนี้ผมคิดว่านะควรจะปรับปรุงตัวนี้ใหม่นะให้มันแบบดูมีลูกเล่นมากกว่านี้นะครับผมรู้สึกว่ามันแบบมันดูโฉงฉางโล่งโจ้งเกินไปนะฮะถ้าเกิดเราปรับปรุงให้มันสวยได้กว่านี้คงจะดีแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะปรับยังไงดีนี่สิปัญหาคือแบบปัญหาเลยนะฮะ เฮ้ยเสาไฟนี่ดีไหม เสาไฟนี่ สวยอยู่นะครับแต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับธีมนี้นะ ตรงประตูนี่ควรจะเอาเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่กว่านี้เดี๋ยวค่อยไปคิดแล้วกันนะครับตอนนี้รอต้นนี้โตอย่างเดียวก็พอแล้วนะฮะ รดน้ำเพิ่มเติมเลยปึ๊บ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  จงโตเร็วสิจงโตเร็วฉันรอแกนานแล้วนะเจ้าต้นไม้ นี่ระหว่างรอขอไปดูก่อนว่ามีผลอะไรบ้างนี่ทุกคนอันนี้ครับผม Ember Lily ของผมนะครับได้ระดับ rare ใช่ไหมแต่ระดับ rare ของมันเนี่ยได้ของโคตรเยอะเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่โดดดึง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 ไปนี่มา เบอร์เกอร์เมื่อไหร่จะมีซุปมาให้อยากกินบ้างเนาะเจ้าหมูอ้วนเนี่ย นี่ครับได้ของเยอะมากนะ ได้อะไรบ้าง1อย่างนะครับ2อย่างนะครับ3อย่างนะครับ4อย่างนะฮะ5อย่างนะครับ6อย่างแล้วครับตอนนี้ได้6อย่างเลยนะทุกคนเยอะมากเลยนะครับก็คือทำวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะนี่ ผมก็ใช้ของแค่นี้แหละครับในการทำที่จริงผมใช้ Bone Blossom ได้นะแต่ขี้เกียจย้ายนะเพราะว่าต้องเก็บจาก ID รองใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยเอามาให้ ID หลักซึ่งมันเสียเวลาชีวิตนะผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ โอเคนี่ เก็บมาเร็วโหผลไม้ผมเยอะมากครับมีแบบไม่จำกัดใช้ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค full power ปุ๊บกดไป คลิกไปนี่ฮะหมุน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  รออย่างเดียวตอนนี้ โอเค โตยังเนี่ยต้นนี้ เอ๊ะนี่ไงเหมือนจะมีหนามๆออกมาแล้วนะรู้สึกหนามมันจะโตขึ้นหรือเปล่านะครับ รดน้ำเพิ่มแล้วกัน เอาเฮ้ยผมเผลอปลูกอีกอันหนึ่งไม่เป็นไร รดน้ำไป จึ๊บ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  รดน้ำรัวๆนะฮะโอ้นี่โตไวมากครับต้นหน้าตาอย่างนี้นี่ทุกคนมาแล้วนี่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันติดอันนี้ <laughs> ติดไอใบสนีนะครับนึกว่าติดอะไรซะอีก รดเพิ่มไปอีก ยังไม่โตอีกเหรอเนี่ย แต่ถือว่าต้นใช้ได้เลยนะต้นยาวใช้ได้เลยนะครับ ต้นยาวใช้ได้เลยนะเหมือน feel เหมือนคล้ายๆกับพวกแบบว่าพริกกับพวก แกปเปิล ไออะไรนะภาษาไทยอะไรนะองุ่นแกปนะ นี่ฮะ รดน้ำไป นี่ไงทุกคนมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะเก็บต้นใหญ่กลับไปนะเพราะผมไม่ชอบต้นใหญ่นะฮะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอใช้เป็น reclaimer นะฮะ นี่ต้นใหญ่ จงกลับบ้านเก็บไปซะปึ๊บเหลือแค่ตัวนี้ก็พอแล้วนะ นี่เลย อ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผลมันนะฮะ ผลมันออกแนวเหมือนแบบว่าเหมือนลองกองเหมือนน้อยหน่าอะไรอย่างเงี้ยเปล่านะ รดน้ำเพิ่มนะครับ จึ๊บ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 โอเค ใครที่มีเวลานะทำผลเก็บไว้เยอะๆก็ได้เหมือนกันนะครับทำแบบว่าเมล็ดของมันนะ เผื่อเวลาอนาคตเทรดได้ก็จะดีหน่อยนะแต่ผมคิดว่าไม่ควรเทรดเมล็ดได้นะมันจะสูญเสียเอกลักษณ์ของ game นี้ไปก็คือแบบ เมล็ดมันต้องแบบควรแบบไม่ต้องเทรดได้เลยก็ดีมากๆเลยนะ รอไปเดี๋ยวตอนนี้นี่ โอเค เดี๋ยวเราตัดตอนไปที่มันโตเต็มที่เลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้นะครับ ต้นโตเต็มที่แล้วนะ ซึ่งผมเก็บไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าของเต็ม <laughs> นะครับผม เพราะงั้นเราจะใช้เป็นแว่นขยายในการช่วยนะ โอ้ขอบคุณแว่นขยายมากเลยที่เกิดมานะครับ ไม่งั้นคือเราไม่สามารถรู้ราคาได้เลยนะว่ามันราคาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ เอาอันไหนดี อันนี้มีอันหนึ่งออกมานะฮะ หน้าตามันเป็นลูกเหมือนลองกองเหมือนอะไรอย่างงี้นะ ปุ๊บ ราคา 28,000 ราคาดีนะทุกคน ถือว่าราคาดีนะครับ อันเล็กๆ แต่ราคาถือว่าแพงนะครับทุกคนสำหรับระดับแรนะ ผมคิดว่ามันราคาดีกว่าไอ้ต้นอันเก่าที่ผมรีวิวไปนะเวนเพทัลนะฮะ ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบว่ามีงบในการทำมันเยอะๆก็ปลูกได้เลยนะ เพราะว่ามันใช้เงินไม่เยอะนะ แถมใช้เวลา cooldown ในการทำก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดใช้ยิ่งใช้ตัวไดโนเสาร์ที่ผมใช้ไปนะ ยิ่งได้ผลเยอะเลยนะครับผม ก็มาปลูกเยอะๆก็สวยงามดีนะ ผมจะย้ายไปตรงไหนดีเอ่ย ผมจะย้ายไปตรงไหนดีนะฮะ เอาไว้ด้านหลังแล้วกันนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ สวยงามครับตรงนี้นะฮะ เหมาะสมมากเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็หมดไปกับ Tangle อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อมันว่ะ แป๊บนึงขอไปดูก่อน ขอไปดูใกล้ๆนะ ก็หมดไปกับ Twisted Tangle นะทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับนี้ขอจบเพียงนี้ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub เป็นเจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคน ไว้ EP หน้าจะมารีวิวอะไรอีกไว้เจอกันนะครับ ผมไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันจ้า บ๊ายบายจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน ใกล้ 20,000 sub แล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ